ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ที่หยุดรถไฟธรรมศาสตร์นะครับ ฝั่งนี้มาจากรังสิตนะครับ ส่วนทางนี้มาจากอยุธยานะครับผม ก็ดูบรรยากาศก็สวยงามนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ มีหมอกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่หยุดรถธรรมศาสตร์นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เป็นงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ กรุงเทพนครราชสีมานะครับ ก็อยู่ในช่วงขุดเจาะเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ขุดเจาะเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำเลยนะครับ ทางนู้นอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คิดว่าคงไม่นานนะครับ คงจะได้ขึ้นฐานเสาตอม่อนะครับ ต้องรอให้น้ำลดก่อนนะครับ ช่วงนี้งานไม่สะดวกนะครับ ผู้รับเหมาก็ทำไม่ได้เต็มที่นะครับ ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับ รถไฟความเร็วสูงนะครับ ส่วนรถไฟทางไกลก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสามรางนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ